คือวิธีการเลี้ยงของคุณลุงนะครับ ง่ายๆเลย รางอาหารก็นั่นแหละครับ แล้วก็ รางน้ำก็อยู่ใกล้ๆกัน ท่อคุณลุงก็เดินท่อน้ำประปามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อก๊อกต่อสายยางลงแบบง่ายๆเลยฮะนี่ฮะไม่ต้องแบบ หิ้วกระป๋องมาเททีละกระป๋องทีละกระป๋องนะฮะนี่คือแบบ ไอเดียของผู้รับเหมาก่อสร้างในการทำคอกวัว สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมา ดู คอกวัว มือใหม่ นะครับ มือใหม่จริงๆพี่น้องเพิ่งเริ่มได้ไม่กี่เดือนเอง นะฮะตรงนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องของพื้นที่นะครับ ที่บ่นว่า พื้นไม่มีพื้นที่ที่จะเลี้ยงพื้นที่ไม่พอ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างคอกนี้ด้วยนะครับนะตรงนี้คือหลังบ้านแท้ๆเลยนี่สีฟ้าๆนี่คือบ้านของคุณลุงนะฮะเป็นอีกหลังหนึ่ง คุณลุงมีบ้านสองหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วเนี่ยฮะพื้นที่ตรงนี้ไม่เยอะนะครับนะ ไม่ถึงหนึ่งงานด้วยซ้ำไปคุณลุงดัดแปลงตรงนี้เอามาทำเป็นคอกวัว นะครับ ที่จะบอกก็คือว่าไม่ต้องหรูหราฮะนี่ฮะ อุปกรณ์วัสดุต่างๆเนี่ยคือ เป็นของเหลือของเศษเก็บมา ผสมผสานปนเปกันเข้าไปก็กลายเป็นคอกวัวได้นะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มได้ไม่กี่เดือนเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของคอกกันนะฮะแล้วพาคุยรายละเอียดสอบถามรายละเอียดด้วยว่าคุณลุงมีแนวคิดยังไงถึงได้มาเลี้ยงวัวคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผมอ่าคุณลุงตอนนี้กำลัง ฝาด พื้นคอกวัวอยู่ คุณลุงชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อคุณลุงสวัยครับ
ครับลุงสวัยเนาะ ที่นี่หมู่บ้านอะไรครับคุณลุง
หมู่หมู่บ้าน หมู่หมู่ห้า
ครับ
หมู่มาหมู่ห้าห้วยใหญ่
ตำบลห้วยใหญ่
ตำตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบางละมุง
อำเภอบางละมุง
จังหวัดชลบุรีครับผม
ครับจังหวัด
คุณลุงมีเบอร์โทรไหม
มีก็มี
จำได้ไหมครับบอกเบอร์นิดนึง
ได้ ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ศูนย์สามเจ็ด
ครับ
เก้าเก้าสี่สาม
ครับผม คุณลุงเอ่อเริ่มเลี้ยงวัวมานานหรือยังฮะ
ประมาณห้าหกเดือนนะ
เนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเพิ่งเริ่มได้ห้าหกเดือนเอ่อตอนนี้ในคอกคุณลุงมีกี่ตัว
ครับเพิ่งเริ่ม มีอยู่สิบสองตัว
ประมาณสิบสองตัว
ประมาณสิบสองตัว
ครับคุณลุงเริ่มเริ่มครั้งแรกเนี่ยซื้อมากี่ตัว
ซื้อมาซื้อมาสองตัว
เริ่มแค่สองตัวแล้วก็ทยอยซื้อเข้าซื้อเข้า
เริ่มสองตัวทยอยซื้อ ใช่
ตอนนี้ผมถามจริงคุณลุงได้ผลผลิตจากเขาหรือยังเริ่มมาห้าหกเดือนเนี่ยได้ลูกสักตัวหรือยัง
ยังแต่ก็ใกล้ละ
อ่าเนี่ยครับใกล้แล้วนะเพราะว่า
คิดว่าเดือนเดือนหน้านี่ก็น่าน่าจะ
ครับ
น่าจะคลอด
ครับตตัวนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมที่ที่จะคลอด
ตัวแรกตัวแรก ใช่ใช่ตัวแรก
อ่านี่ฮะ เอ่อคุณลุงถามหน่อยคิดยังไงฮะถึงถึงได้เลี้ยงวัวเนี่ยครับ
ก็ใจใจมันชอบอะ
อืม
ใจมันรัก
ครับ
รักแต่ชอบงัว
ครับเป็นคนชอบวัว
ชอบ
เห็นบอกว่าตอนเป็นหนุ่มสมัยอายุสักสามสิบปีเนี่ยเคยรับจ้างเขาเลี้ยงวัวด้วย
ใช่ใช่
อืมอยู่แถวไหนฮะ
ที่ลพบุรี
อยู่ลพบุรีเคยรับจ้างเลี้ยงวัวอยู่แถวลพบุรีนะพี่น้องนะตอนนั้นตอนนั้น เอ่อไม่ไม่มีงานทำหรือว่าใจเราก็ชอบอยากเลี้ยงด้วยก็เลยไปรับจ้างเขาฮะคุณลุงคือยังไงตอนนั้น
ก็ ก็อยู่บ้านนอกเราเนาะก็
ครับ
ไม่มี อะไรทำก็เลี้ยงงัวไป ส่วนพวกบ้านก็เลี้ยงอยู่บ้านก็เลี้ยงรับจ้างเลี้ยงงัวเขาเราก็ลุงก็มาหาทำงาน
อืม
ตามในกรุงเทพทำอะไรมั่ง
ครับ
ก็ก็นึกอยากจะได้ <laughs> มา
อื ม ครับก็คือตอนนั้นเนี่ยแถวแถวคนแถวแถวบ้านคุณลุงที่อยู่ลพบุรีเนี่ย อ่าส่วนมากก็จะรับจ้างเลี้ยงวัวกันเยอะคุณลุงก็
ใช่
เลี้ยงตามเขาบ้าง
ใช่
อ่ารับไปรับจ้างตามเขาบ้างแล้วจนปัจจุบันเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับคุณลุงตอนนี้
ตอนปัจจุบันนี้ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าย่างก็ห้าสิบเก้า
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าอาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนี้คืออะไรครับคุณลุง
ทำรับเหมาก่อสร้างไป
รับเหมาก่อสร้างนะฮะเนี่ยถึงว่านะครับเนี่ยคือเป็น เหล็กเหลือเศษเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยเอามาต่อเป็นคอกเป็น เนี่ยครับก็ คือแบบว่าไม่ไม่มีของใหม่เลยใช่ไหมคุณลุงเนาะนี่ก็คือเป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องก็คือว่า ใช้วัสดุอุปกรณ์เท่าที่มีนะฮะเอามาทำเป็นคอกวัวนะครับดูฮะเนี่ยเหล็กเส้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะมาผสมปนเปกันเข้าไปก็กลายเป็นคอกวัวได้ใช่ไหมฮะคุณลุง
ใช่ เศษ อันอันนี้เศษเหล็ก
ครับผม
เศษเหล็กเราเหลือเศษเราก็เก็บไว้เก็บไว้
ครับครับ
แล้วก็
คุณลุงเอ่อตอนนี้แนวทางการเลี้ยงของคุณลุงคือคือยังไงฮะจะเลี้ยงแบบเอ่อผสมพันธุ์เอาลูกไปเรื่อยหรือว่าจะเลี้ยงขุนหรือยังไงฮะ
จะเลี้ยงผสมพันธุ์เอาลูกไปเรื่อยอ่ะ
ครับครับ
ทำ ตัวผู้ก็ เราก็เลี้ยงคู่กันไป
อืม
คู่กันไปพอโตขึ้นมาเราก็ทำเป็นงัวขุนงัวอะไรพอได้
อ๋อ
ถอนทุนคืน
ครับนี่คือคอกวัวหนุ่มน้อย
หนุ่ม
ตรงนี้มีอยู่สามหนุ่มนะพี่น้องนะ
<laughs> สามหนุ่ม
เอ่ออายุยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมคุณลุง
ใหญ่อย่าง
ก็เลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไปก่อน
อ่าแต่ว่าเมื่อถึงเวลาขุนแล้วก็จะมีแบบอาหารมีอะไรเข้ามา
ใช่
ทำเป็นขุนแบบเต็มสูบเลย
ใช่
อ่าอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุงเนี่ยชุดเนี้ยสามตัวเนี้ยฮะ
ประมาณ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะมั้งสิบเอ็ดเดือน
สิบ ยังไม่ถึงขวบเนาะ
ยังไม่ถึงขวบ
อ๋อตัวนี้โครงสร้างดีนะพี่น้องเนี่ยนะ โบ๊ทด้วยตัวนี้แต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับ
ตัวผู้
ตัวเนี้ยถ้าได้อายุได้ถึงเวลาขุนแล้วเนี่ยผมว่าจะโตได้อีกเยอะเลยนะฮะ
ครับจะโตได้อีกเยอะ
อันนี้เป็นคุณลุงก็ซื้อมา
ครับซื้อมา
ครับเพราะว่าในในในคอกเนี่ยยังไม่ได้
ย
ยังไม่ได้ลูก
ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้ลูก
ครับ ครับครับ อืมเดี๋ยวคุณลุงพาผมดูตัวที่ว่าใกล้จะคลอดแล้วหน่อยฮะ
ครับ
นี่ตัวนี้
ก็ มีตัวนี้
นี่ครับโครงสร้าง
ใกล้แล้วล่ะ
โอเคเลยนี่ฮะโครงสร้างใช้ได้ท้องท้องกี่เดือนครับคุณลุง
น่าจะอีก น่าจะประมาณแปดเดือนกว่าๆละ
อืมเอ่อใส่พ่อไหนเข้าไปคุณลุงจำได้ไหม
ตัวนี้ซื้อเข้ามาเขาบอกว่ามัน อะไรเขาเขาผสมเล่หรืออะไรเนี่ยนะ
อืมซื้อมาตอนท้อง
ซื้อมาตอนท้อง
ครับครับอันนี้ก็เนี่ยฮะท้องโยแล้วพี่น้อง
ท้องติดมา
ใกล้แล้วครับนี่ครับนี่นมก็โอ้โหนมตึงแล้วพี่น้องเนี่ย
นมเริ่มตึงแล้ว
ครับผมแล้ววัวรู้สึกว่าเชื่องมากเลยนะฮะนี่ตรงนี้เป็นทางเดินทางเดินไม่กว้างนะครับเนี่ยฮะแคบๆแค่ตรงนี้ปกติถ้าวัวเห็นถ้าวัวตัวไหนจะจะจะดุหรือว่าจะไม่เชื่องเนี่ยเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยก็จะทำท่าทางฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วแต่ตัวนี้
ครับ
ยืนนิ่งๆเลยนี่ฮะ
ไม่ ไม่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 เชื่องเล่นได้ทุกตัว
ครับผม ฮะดูท้ายนิดนึงนี่ครับอืมใกล้แล้วครับเนี่ยเพศก็เริ่มบวมแล้วนะครับ
ครับ
นี่ฮะใกล้แล้วครับ นะครับนี่คือวัวของคุณลุงเป็น ผลผลิตตัวแรกที่จะออกมาตื่นเต้นไหมคุณลุง
ก็ดื่ม
<laughs> คุณลุงยืนยืนยิ้มตลอดเลยบอกว่าก่อนหน้านี้คุยกับผมบอกว่า เลี้ยงวัวแล้วมีความสุขมากนะครับยิ่งใกล้จะได้เห็นผลผลิตแล้วเนี่ยยิ่งแบบยิ่งแบบมีความสุขนะฮะนี่ก็ในคอกอีกก็มีอีกนะครับนี่ก็เป็นชาโลเล่
จาโลเล่
นะฮะคุณลุง
ใช่
ตัวนี้ก็เลือดสูงตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับคุณลุง
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ใช่ไหม
ครับ
อ่านะครับ
เสร็จไว้ทำแม่พันธุ์
นะครับโครงสร้างดีเลยวัวนี่ขนาดมือใหม่เลือกวัวนะพี่น้องนะตัวนี้ได้สูงได้ยาวนะฮะส่วนชาโลเล่ก็จะประมาณนี้นะฮะเนี่ยครับหลังนี่ตรงเป๊ะไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องของหลังชาโลเล่นะฮะ ตัวนี้ก็โอเคเลยเหมือนกัน ตัวนี้ก็ตัวเมียเหรอคุณลุงเนี่ย
ครับตัวเมีย
คุณลุงเลือกวัวได้แบบเออคุณลุงใคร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 สอนฮะว่าใครบอกเอาวิชามาจากไหนว่าวิธีเลือกวัวต้องเลือกสีแดงต้องเลือกหูดำอย่างเงี้ยครับ
ก็ เราชอบแบบไหนก็แบบก็เอาเงี้ยถ้าไม่ชอบเราก็ไม่เอา
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีเอ่อหลักในการเลือกเลยคือเอาที่ชอบ
ใช่
ชอบแบบนี้แหละก็เอาแบบนี้เลย
ใช่
อืม ง่ายๆเลยครับสำหรับมือใหม่นะฮะเอาอย่างที่ชอบก็คือถ้าเอาไม่ชอบแล้วเอามาแล้วมันมันยังไงมันตังหงิดตังหงิดใจอยู่ใช่ไหมครับลุง
ใช่
เอ้วัวตัวนี้มันเราไม่ชอบเลยถึงคนอื่นจะมองว่าสวยยังไงแต่ถ้าเรามองไม่ชอบยังไงเราก็คือไม่ซื้อ
ใช่
อ่าประมาณนั้นเลยนะความหมายของคุณลุง คุณลุงพาชมอีกตัวตัวนี้อีกหน่อยครับเนี่ยตัวนี้ก็นี่ครับ
อ๋อตัวตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ชื่อ
แดงจัดจ้านนะเกิน
ชื่อใหม่
อ่าน้องใหม่
ใหม่ น้องใหม่
น้องใหม่ตัวนี้สีนี่พี่น้องเอ้ย เอ่อผมบอกได้เลยว่าแดงเม็ดมะขามเลยฮะตัวนี้ฮะ นี่ฮะดูหางครับ นี่หางครับหางของเขาดูหน้า
ตัวตัวนี้ซื้อมา ไอ ไม่ไม่ได้เอาใบมาจากเขามันมีใบคดีพอดีพ่อไอ้เจ้าของคนซื้อเขาป่วยเขาอยู่โรงพยาบาลเลยเลยไม่ได้ใบมา
อื ม อ๋อนี่ไงโลโก้ฟาร์ม เอ่อโลโก้อะไรครับคุณลุงเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ก็ไม่
พี่น้องช่วยดูหน่อยนะครับ <laughs> ว่าโลโก้ตรงนี้ชื่ออะไรนะฮะเนี่ยฮะก็เป็นวัว ตัวนี้ก็สวยเลยนะครับสีนี่ ใช้ได้เลยคุณลุงเลือกวัวนะฮะ นี่มือใหม่ แนะนำเลยครับแบบนี้เลยนะฮะถ้าซื้อวัวนะครับมือใหม่นะคุณลุงบอกราคาได้ไหมตัวนี้มาเท่าไหร่
ตัวนี้มา มันห้าสิบห้ามั้ง
อื
ตัวนี้
มก็โอ้ราราคาก็โอเคนะตอนนั้นท้องหรือยังที่เอามา
ยัง
ยังไม่ท้อง
ยังยังเล็ก
อ๋อซื้อมาตอนเล็กๆตอน
ตอนตอน เล็กกว่านี้
ประมาณสักกี่ขวบ
นี่เขาบอกว่ามันมันขวบกว่าขวบนึงขวบกว่าหน่อย
อืม ตอนนี้ท้องแล้ว
ตอนนี้ผสมละ
ผสมแล้วได้กี่เดือนแล้วครับ
ผสม เข้าเดือนที่สอง
ครับ
ผสม
ผ่านรอบแล้วนะผ่านรอบแล้วรอบนึง
น่าจะน่าจะผ่านรอบนึงแล้ว
อืมก็ถ้า
มันมันชนเดือน
ครับถ้าถ้ารอบนี้ไม่เป็นสัตว์ก็คงจะท้องเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับนะฮะ
เดือนแล้วนี้
โครงสร้างสวยมากๆนะครับวัวคุณลุง คุณลุงพาดูอีกหน่อยตรงนี้ก็ยังมีสวยๆอีกนะครับพี่น้องเนี่ยฮะ นี่ครับตรงนี้คอกนี้ก็มีอีกสองตัว
ออกนี้มีสองตัว
ครับตัวนี้ท้องหรือยังครับคุณลุง
ตัวนี้น่าจะท้องได้ประมาณ ห้าเดือน
ครับ
ตัวเนี้ย ตัวนี้
นี่ฮะ
ท้องห้าเดือนตัวนั้นประมาณสามเดือน
ดูนะครับนะนู่นตัวนั้นท้องแล้วตัวนั้นเนี่ยโบทลึกมากโบทยัน
ตัวนั้นประมาณสามเดือน
ตายันคิ้วยันหู ข้อขา ข้อเข่า โอ้ลึกมากตัวนั้น พี่น้องสวยจริง จะมีแบบ เล่มั่นเล่มั่นหน่อยฮะตัวนี้นะครับมันออกเล่มั่นเล่มั่นหน่อย
เลียเลียมัน
เอ่ออย่างตัวนี้ก็
กินเก่ง
เนี่ยตัวนี้ก็สวยนะครับนะ ยังมีตัวผู้อีกด้วย คู่นี้ก็เป็นตัวผู้ใช่ไหมคุณลุง
ตัว ตัวนั้นตัวผู้ตัวนี้ตัวเมีย
อ๋อเอ่อตัวผู้นี้เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์เหรอคุณลุงหรือยังไง
ไม่ก็เราเอาเผื่อมันเป็นสัตว์เราก็จะได้รู้
เอาไว้จับสัตว์
เอาไว้จับสัตว์
แต่เราไม่ผสม
ไม่ผสม
แต่เราจะผสมเทียม
ผสมเทียมเอาคัดเอาพ่อดีๆเอา
อ๋อ
พ่อดีๆใส่
ครับ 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 ครับอาจะเอาพ่อดีๆใส่เลย นี่คือเป้าหมายของคุณลุงที่มองไว้ กลับมาคุยกับคุณลุงนิดนึง คุณลุงคิดว่ายังไงวัวเนี่ยมันมันจะสร้างรายได้ให้เราหรือว่าเราจะต่อยอดยังไงกับเขาครับคุณลุง
ก็ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ดูไปงั้นอ่ะ
อืมอืม
ดูไว้เผื่อมัน จะให้มันขยายพันธุ์นั่นหน่อย
ครับ
กะว่ามัน มันก็น่าต่อไปมันน่าจะมีราคาดีนะ
ครับ
เราก็ เห็นเขาเลี้ยงมาเขาได้เขาก็พอได้นะ
ครับผมก็เห็นพรรคพวกเขาเลี้ยงอ่าเห็นว่าเขาพอได้เราก็เลยอยากจะเลี้ยงบ้าง
เขาพอได้ อยากจะเลี้ยงบ้าง
นะครับ นี่คือมือใหม่จริงๆพี่น้อง เพิ่งมีวัวเป็นของตัวเองได้ ห้าหก เดือน แต่ว่าคุณลุงก็เริ่มแค่สองตัวนะครับนะ แล้วก็ค่อยๆ เอ่อมีตังมีรายได้จากรับเหมาก่อสร้างก็เดือนก็ซื้อเข้าเดือนละตัวสองตัวใช่ไหมคุณลุง
ครับ
จนปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมด สิบสอง ตัวแล้วนะครับเนี่ยฮะ ตรงนี้ผมพาพี่น้องมาดูก็คือว่า มือใหม่จริงๆเนี่ยควรที่จะดูแบบอย่างของคุณลุงได้เลยนะครับนะ ทั้งคอกเอ่ย ทั้งการเลือกซื้อวัวเอ่ย ทั้ง การมองอนาคตเกี่ยวกับเรื่องวัวเอ่ย ราคาเอ่ย อะไรพวกนี้ฮะ คุณลุงบอกว่า อย่างอนาคตคุณลุงบอกว่า คิดว่าคิดว่ามันจะเป็นเป็นรายได้เป็นมูลค่าต่อไป คุณลุงก็เลยเริ่มแล้ววันนี้นะฮะ เริ่มมาได้ ห้าหก เดือนแล้วนะฮะ ที่ คุณลุงคิดว่าจะ พอจะมีรายได้ในอนาคตนะครับ ดีกว่าเอาไปทำอย่างอื่นเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
ครับ มีตังก็เนี่ยฮะซื้อวัวไว้ ตรงนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คุณลุง
ตัวนี้ประมาณห้าห้าสิบหกสิบตารางวา
ไม่ถึงงาน
ครับไม่ถึงงาน
นะครับเนี่ย แล้วยังตรงนี้ก็ยังเพิ่มได้อีกเนาะคุณลุงเนาะ
ได้ได้
ถ้าคิดว่าจะขยายออกมานี่ก็ยังได้อีก
อ่า
ร่วมๆยี่สิบตัวได้เนาะตรงนี้เนาะ ถ้าจะเอาจริงนะคุณลุงว่าไหม
น่า ได้
อ่า ครับผมแต่ว่าคอกขุนเนี่ยถ้าสามตัวนี้โตโตเต็มที่ก็ก็คงจะแคบไปหน่อยนะครับนะ
เพราะว่ามันมันยังมีคอกทางหลังแต่แต่คราวนี้ถ้าฝนฝนมันตกไงก็ต้องเอาเข้ามานี่
อ๋อ อ๋อมีคอกอยู่ตรงนู้นอีก
ไม่ ใช่
ครับครับมีคอกอยู่ตรงนู้นอีก ตรงนี้ก็เป็นหญ้าที่คุณลุงเตรียมไว้ให้อันนี้คือมื้อเย็นใช่ไหมคุณลุง
ครับมื้อเย็น
มื้อเย็นของเขานี่ครับแล้วก็อาหารอย่างอื่นคุณลุงมีอะไรเสริมบ้างครับ
นานๆสามสี่วันจะให้อาหาร เสริมผลหนึ่ง
อาหารข้นอาหารกระสอบ
อาหารกระสอบอาหารอาหาร
อืม
อาหารตัวเมีย
คุณลุงให้ยังไงสามสี่วันนี้ให้ตัวหนึ่งกี่กี่กิโล
ให้ ประมาณ ประมาณสองโล
ต่อตัวแต่ว่าสามสี่วันให้ที
ต่อตัว สามสี่วันให้ที
อ๋อนี่ก็ ปกวันปกติอย่างนี้ก็กินหญ้ากับฟางเท่านั้น
กินหญ้ากับฟาง
ครับครับ
พอเราให้หญ้ากินเพราะพอกินหมดปุ๊บตอนกลางคืนเราก็จะให้ฟางไว้ให้กิน
ครับ
ยามกลางคืน
ครับ
ก็อย่างนั้นพอตอนเช้า ตอนเช้าประมาณสามโมง
ครับ
ก็จะหยุดเอาหญ้าอย่างนี้ก็จะเอาฟางใส่ไว้ให้
อืม
ใส่ให้บ่ายบ่ายสามก็จะเอาให้อีก ฟางใส่ไว้อย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าเราจะปล่อยให้มันนอน
อืม
ให้มันนอน ประมาณสี่ห้าโมงมันก็จะนอนละ
ครับ
ยันถึงบ่ายสามแล้วก็ถึงจะให้ฟาง
อืมนี่คือวิธีการเลี้ยงของคุณลุงนะครับง่ายๆเลยอ่ารางอาหารก็นั่นแหละครับแล้วก็ รางน้ำก็อยู่ใกล้ๆกัน ท่อคุณลุงก็เดินท่อน้ำประปามาแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อก๊อกต่อสายยางลงแบบง่ายๆเลยฮะนี่ฮะไม่ต้องแบบ หิ้วกระป๋องมาเททีละกระป๋องทีละกระป๋องนะฮะนี่คือแบบ ไอเดียของผู้รับเหมาก่อสร้างในการทำคอกวัวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะนะว่าเหล็ก หลังคาโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของที่เหลือใช้จากการรับเหมาก่อสร้างแล้วคุณลุงก็เอามาทำต่อเติมเป็นคอกวัว คุณลุงครับช่วงสุดท้ายเดี๋ยวให้คุณลุง พูดอะไรฝากอะไรนิดนึงกับคนที่กำลังอยากจะเลี้ยงวัวเหมือนคุณลุงเนี่ยครับ
ครับมันเลี้ยงวัวมัน เราเราต้องปรึกษาก่อนว่าใจเราชอบหรือเปล่า
ครับ
มัน เลี้ยงวัวแต่ใจมันต้องรัก
ครับ
เพราะมันก็เหนื่อยเหนื่อย มันก็คุ้มนะ
ครับ
มันก็มีความสุขกับวัว
ครับ
เราให้อาหารมาแล้วคลุกคลีกับมันเราก็มีความสุข
ครับ พูดง่ายๆว่าอันดับแรกคือใจต้องรัก
ใจต้องรัก
ใจต้องรักคุณลุงถ้าใจรักแล้วไม่มีตังค์เลี้ยงได้ไหม <laughs> อันดับที่สองคือต้องมีทุนนะครับทุนสำหรับการทำคอกการทำโรงเรือน
<laughs> ครับต้องมีทุน ครับ
จะเอาแบบอย่างคุณลุงนี่ก็ได้นะครับเนี่ยฮะไม่ได้สวยหรูอะไรหรอกครับแต่ว่าวัวคุณลุงบอกได้เลยมือใหม่เลือกวัวเนี่ยให้เลือกแบบคุณลุงเนี่ยนะครับนะรับรองว่าผลผลิตลูกส่งลูกออกมาแต่ละตัวเนี่ยผมว่า สวยๆทั้งนั้นเลย เอาละครับคุณลุงครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณมากครับคุณลุง นี่ครับนี่ก็เป็นแบบอย่างอีกแบบอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็คือว่า อ่าไม่ต้องสวยหรูดูดีเลยขอแค่ใจรักก็พอคุณลุงบอก ใจต้องรักก่อนอันดับแรกนะฮะ ถึงจะ เรียกได้ว่าทำออกมาแล้ว สำเร็จทำออกมาแล้วมีความสุข ทำออกมาแล้วมีอนาคตต่อยอดไปได้ เอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ